ดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องให้เกิด คือเรื่องจินตนาการค่ะ รู้ไหมใครถ้าอยากชมก็มาติดตามคลิปนี้เลยนะ
อืม
บอกได้เลยว่าคลิปนี้มีภาษาไทยด้วยนะ ใครอยากรู้อยากเห็นภาษาไทย ติดตามในคอมเมนต์นี้นะ ติ๊งติ๊งติ๊ง เดี๋ยวมาฟังกันเลย รู้ไหมใครนะคะ ชอบเล่นเกม Among Us บ้าง Among Us เป็นสัตว์ที่ดุร้ายค่อนข้างจะไม่ค่อยใจดี แต่เรามาเล่นเกมนี้ดีกว่า เกมซามูไรค่ะ ก็คือเกมฆ่าผี เรามาเล่ากันเลยเริ่มจากตอนเขาเป็นเด็ก ตอนเขาเป็นเด็กใช่ไหมคน เขาได้ไปฝึก การเรียนรู้ผีก็คือได้ไปหาโรงเรียนผีมา
อืม
แล้วเขาอ่ะก็ได้ไปฝึกวิชาโรงเรียนผี ก็ฝึกมาหลายครั้งนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้บาดแผล แต่ทุกคนได้บาดแผลหมดเลยเพราะเขาไม่เคยฝึกเลย ตอนเด็กๆเขาฝึกมานาน หลายปีเลยทุกคน สงสารไหม ตอนเด็กเขาไม่เคยฝึกเลยนะ แต่เขาได้ฝึกตอนนี้ ก็เลยเป็นครั้งแรกที่เขารอดมาจากเมืองร้อยผีคน แล้วเราก็ แล้วเขาก็ได้ไปถึงเมืองผีครั้ง ตอนนี้เขาเจ็บหนักเลยคน รู้ไหมแล้วก็เขาก็ระบายสีรูปภาพที่คุณครูสั่งมา พอเขาระบายสีเสร็จใช่ไหม เขาก็คิดในใจว่าทำไมเราต้องเอาไปส่งคุณครูด้วย ถ้าเราเอาไปส่งคุณครู เราต้องกลายเป็น ตัวอื่นแน่ๆ เขาก็เลย คิดหาวิธีจะไม่กลายเป็นตัวอื่นค่ะ ก็คือคิดหาว่าเราอ่ะจะเรียนตอนนี้ไหม หรือว่าจะเรียนต่อทุกคน แต่มันไม่มีหน้าให้เรา เขียนแล้วทุกคน ก็คือไม่มีหน้าอวกาศไม่มีหน้าอะไรแล้ว มีแต่หน้าตัวอื่นทั้งนั้นคน เขาก็เลยแบบ ยอมรับว่าตัวเองอยากฆ่าอสูรอยู่แล้ว ตัวเองอยากโตอยู่แล้ว ตัวเองอยากมีความหมายที่จะฆ่าอสูรอยู่แล้วค่ะเคยเลย ยอมฆ่าอสูรเหมือนเดิม ค่ะ โจทย์ผ่านมา เป็นเรื่องกับ ซาโบล่า ก็คือนักผจญภัยแห่งป่าปีศาจ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
รู้ไหมป่าปีศาจนี้จะมีเนสโกะตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาได้รับบาดแผลมา ยี่สิบ ครั้งแล้ว เคยได้ฆ่าสูตรที่ตัวใหญ่ที่สุดที่คนไม่เคยฆ่ามาก่อน เขา ฆ่าได้บาดแผลมาเขาก็ไม่ชนะคือสิ ทุกคนอยากติดตามนี้ อยากเล่นเกมนี้ แต่ทุกคนขอติดตามคลิปนี้ก่อนค่อยพี่จะโหลดให้นะ แต่ทุกคนมาเล่าเรื่องมัน มันจะน่ากลัวนิดๆนะคน เป็นป่าที่แสนโหดเหี้ยมนะคะ ที่เป็นผี แต่มันจะน่ากลัวนิดนึง
อ่า
แต่ละครั้งหนึ่งเขามีบ้านหมู แล้วก็มีบ๊อกบ๊อก ตอนนั้น ลมยักษ์ใหญ่กำลังผ่านมาบ้านเขา เกือบชนบ้านเขา เด็กๆจำได้ไหมคะ ยักษ์ใหญ่นั้นคืออะไร เหมือนในโฆษณาไหมคะ ยักษ์ใหญ่นั้นที่มีตาสีม่วงๆนะคะ ก็คือ ผี กับอะไรคะ น่ากลัวอยากเห็น ถ้าอยากเห็นหน้าตาข้างในมัน ลองไปดูในคลิปนี้สิคะ ไปข้างในกันเลย นี่นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบ โล่งๆเหมือนเนื้อๆเลย ข้างในมันเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องข้างในมันค่ะ ข้างในมันจะ ข้างในมันจะเป็นเนื้อคนทุกคน
อืม
จบคลิปนี้แล้วนะสำหรับเรื่องที่เราเล่ากันมา ขอทุกคนติดตามชมติดตามคลิปนี้แล้วก็ติดตามทุกอย่างที่เราชมนะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัว ไปทำภารกิจเข้าสู่ก่อนนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ